จอยทัวร์ตัวแม่กับ Supertrips ทัวร์ดูบอลรวมตั๋ว เมื่อปีศาจแดงแมนยูปะทะอาเซียน ใกล้ไทยแค่เอื้อมที่มาเลเซีย ราคาเริ่มต้น หนึ่งหนึ่งห้าห้าห้า สองวัน หนึ่งคืนมีไปที่ไหนบ้างไปดูกันเลย วันที่ หนึ่ง เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิด้วยสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์สู่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ จากนั้นเดินทางสู่เมืองปุตราจายา เพื่อชมมัสยิดสีชมพูและสะพานวาวาซัน จากนั้นเดินทางสู่สนามกีฬา National Stadium บูกิตจาลีลเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล manchesterunited พบกับทีมอาเซียนออลสตาร์ทัวร์รวมตั๋วบอลโซน Cat หกสีส้มแบบไม่ระบุที่นั่ง แต่ถ้าใครอยากชมแบบใกล้ๆอีกนิด แนะนำโปรแกรม หนึ่งสองเก้าเก้าเก้า เลยค่ะ เพราะจะได้โซน Cat ห้าแบบไม่ระบุที่นั่งแต่จะได้โซนหลังโกลใกล้ๆสนามเลย วันที่ สอง เดินทางท่องเที่ยววัดถ้ำปาตู มัสยิดอาเมดพระราชวังอิสตานา เมอร์เดกาสแควร์ แวะถ่ายรูปไอคอนของมาเลเซียอย่างตึกปีโตนา และช้อปปิ้งกันที่บูกิตบินตัง และมิตซุยเอาเลตหลังจากนั้นเดินทางสู่สนามบินเพื่อกลับไทยโดยสวัสดิภาพค่ะ โปรแกรมนี้รวมตั๋วบอลโซน Cat หกแบบไม่ระบุที่นั่ง อาหาร สอง มื้อ โรงแรมระดับ สาม ดาว แต่จะยังไม่รวมในส่วนของค่าทิป หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่านนะคะ โปรแกรมนี้จัดในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ราคา หนึ่งหนึ่งห้าห้า บาทต่อท่าน หากท่านใดสนใจต้องการชมโปรแกรมเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์หรือจิ้มที่หน้าโปรไฟล์เพื่อทักมาหาเราได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก